จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะ มีได้พี่เลอบรรยากาศ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ยามไฮ่ยามนานะ ฟังแด่พี่น้อง เสียงรถไถเพิ่นนะ มีได้ยินเพิ่นเลย ได้ยินแต่เสียงรถไถอะนะ มันกับโมนอีกแบบหนึ่งเด้เนาะพี่น้อง เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติเนาะ ฮอดยามไฮ่ยามนาแล้วล่ะ เสียงรถไถวือๆ ปึดๆ เปิดๆ พอเพอพอมัน พอเลิกกะสิเจออันนั้นแล้ว ได้น้ำได้ในแล้วกะ ไถหุดนาแล้ว บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้องนะ มาให้พี่น้องเบิ่ง พอเลิกกะสิเจอได้น้ำได้ในแล้วกะสิเจอ ไถหูดไว้ ตึงน้ำไว้ เมื่อฝนตกลงมาเนาะ ซุมดำก่อนกะแหวแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมเพิ่นได้ดำก่อน บรรยากาศท้องไร่ท้องนาแล้วอันนี้นะ เบิ่งแม่พี่น้อง พาเดี๋ยวไถนาอยู่แซวๆ อยู่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนามันก็คักอีกแบบหนึ่งเลยเนาะ แต่เก่าซื้อได้ยินเสียงมันก็โล่งควาย อันนี้เพิ่นใช้ควายเหล็กหมดแล้ว อันก็ยังมีทันสมัยอยู่ อันนี้กะผู้เพิ่นทันสมัยเพิ่นใช้สีเหลืองเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ยังใช้เดินตามอยู่ เอา ก็ประหยัดทุนอีกไปอีกหน่อยหนึ่ง ใช้อันคันใหญ่สีเหลืองพัดหมดทุนหมดฮ้อนหลายเนาะพี่น้อง ใช้น้ำแด้ เอ็ดน้ำแด้ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาและพี่น้อง อันนี้นะ เสียงเขียดแต่แอกกะฮ้องแซวๆ อยู่คือแล้ว คือธรรมชาติ อยู่ไฮ่อยู่นาแล้วนี่นะ น้อง มาเด้อ มาดำนานำเดียวเด้อพี่น้องเด้อจ้า มาฟังบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ขอบคุณค่ะ